เชฟแรกให้ดูครับปลาเผา
เขาต้องอุ่นปะ จำเป็นปะ
ฮะ
กูว่าอุ่นสิแซ่บเด้ อุ่นร้อนๆมาติ
เนี่ยนะ
อยากอุ่นบ่อุ่นเดี๋ยวจัดให้
เออ
เดี๋ยวอุ่นก่อนงั้นนะมันเปลี่ยนใจแล้ว
อันนี้
มันหลายเรื่องจังวะ
ถูกไหม
<laughs> ให้มันกินเนื้อไปก่อน
อุ่นร้อนๆแซ่บ
นี่ วันนี้น้องไม่ได้วิ่งรถตู้วันพักของน้องนะครับนี่ก็เลยมากินข้าวนอกบ้านกันดูนอกบ้านจริงๆ
บ่จะว่าเอาไว้นี่ล่ะ
เขาได้ออกโทษครับ
ฮะ กินข้าวเดี๋ยวออกทีวีนะ
กูบอกว่าขี่รถไปเอาอันนี้ ยังหน่อยมันยังเลยมันเสียงมันน้อย เสียงแบน
แล้วข่อยบ่ไปเอายามใดเอา เบิ่งอยู่บ่ข่อยไปเอา
นี่รู้ว่าเสียงมันน้อย
ข่อยเอามาแล้วนี่
เถียงกันอีกสองพี่น้อง ต้มแซ่บต้มแซ่บ โอ้ร้อน
อย่างอุ่นป้า
<laughs> เข้าปากไม่ได้เลย
อุ่นปลา
มันเปล่า เปล่าย่างกันหมดมันแรง
เปรี้ยวถอดใจ
ไม่ตลอดมุ่งกระทะลง กระทะลง เออ ปลาไม่ต้องใส่กระทะอยู่เลย
ย่างกันเหรอ สูตรไหนมันวะ อ๋อตูดกระทะตัดตูดแล้ว อ่ะจวดพี่น้องจวด
พวกทั้งขยะออกมาไม่ใส่ ครับ
อยู่หน้าบ้านเชฟหานคือเก่า
ยังอีกแล้ว
ใครเป็นคนยำ
ว่ากินกูมาก
เอากินดิกินแล้วกินข้าวละ
กินเขาหลากเขา
เออ
เมียมีตั้งงานอะไรกับเมีย
ต้องใส่ผักชีสินั่น
โอ้ย
หมูบ้านอ่ะไปเพิ่นบ่
ใช้มือเถอะ ขออภัยในการที่ใช้มือนะจ๊ะ ไม่เค็มไม่เปรี้ยวหรอกไม่เท่าไหร่
เนี่ยมันกินไปสายเนาะ ว่า เนี่ยมันกินไปสาย
เออ แล้วก็ ปลากูว่าย่างได้บ่ายสามหนึ่งแหงกูเหรอ ขายกู150
เราเยอะแถวเมื่อกี้
ขายดีบ่วะปลาเป็น
ว้าย เพราะมันจะเข้ากล้องเลย
จิ้มอะไรวะโอ้
เดี๋ยวแบบ
เอานี่ไอ้
งานแต่งเมียกูแล้ว แล้วก็สบาย
เนี่ยเราเอื้อยนี่นะ
นะ
เอื้อยนี่นะ
กับพาเมียกูไปตั้งเมียเลย
พาเมียแต่งเมียมึงร้องมึงหรอก
โอ้เกินไป ไปให้ข่อย
บอกพี่ยังก่อน ว่า เรียน ไม่ ล้างไล่แล้วเลยนะ บอกยัง
ไผองค์ดำบ่
องค์ดำ
องดำ
มันจะแปดเนาะ
บางนี่นักกว่าดำอีก
12
เขาเดินมาแต่บัตร
ปลอดสารพิษป่ะเนี่ย
โอ้ยปอดสารเหล่าไม่ได้นอน
ระดับแม่ข่อยปลูก
บ่
สิได้มัก แต่มักก็เอาไปเก็บบักต้นปลูกเก็บหยังมาใส่น้องไปฉีด
ขี่งัวบริสุทธิ์ป่ะ
ฮะ
งัวตัวผู้กับตัวแม่
โอ้งัว
กินกะเพรากินกะเพรา
โตเถอะ งัวกระเทยบ่เคยสี มันใจเลยเลยตัวนี้เอาตัวแม่ไปค้างไว้ยังบ่ซื้อ
งัวพันธุ์อย่างบามันอยู่ในไทย
งัวอันงัวหยังก่อน งัวกระลิงเฮาเนาะ
งัวไทยกี่
งัวอบตอนงัว
โอ้ยงัวบ้ามันลูกผสม
มันเจ้าผสมมันใหญ่ขึ้น
โอ้ยถ่วมหัวยื่นยื่นตัวหัวบิดเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านเนาะ
บามันลอยมันก็เลี้ยงยากมันเป็นลอยเลี้ยงลอย ก็ผสมอ่อนมีความ
อันนี้นะ วัวประมาณ500กว่าโลพุ่นเลย
บามันลอยก็สู่แดดพัก
อ้วนอ้วนครับ
อ้วนคักแท้ เนื้อสี่ถังเนาะ
ทางสองร้อย
นี่แต่เนื้อไปต่อยเลยนี่ปลากระดูกปลาเนี้ยว่าเวิร์ดนี่ใส่เนื้อแบบใส่ถังนี่สี่ถัง
อร่อยอร่อยครับ